ท่องไปตั้งแต่หมวด 2 ถึงหมวด 5 เริ่ม
ทุกกา คือหมวด 2 ธรรมมีอุปการะมากสองอย่าง สติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะ ความรู้ตัว ธรรมเป็นโลกบาล คือคุ้มครองโลกสองอย่าง หิริ ความละอายแก่ใจ โอตตัปปะ ความเกรงกลัว ธรรมอันทำให้งามสองอย่าง ขันติ ความอดทน โสจะ ความเสงี่ยม บุคคลหาได้ยากสองอย่าง บุพการี บุคคลผู้ทำอุปการะก่อน กตัญญูกตเวที บุคคลผู้รู้อุปการะที่ท่านทำแล้วได้ตอบแทน ติกา คือหมวด 3 รัตนะสามอย่าง พระพุทธเจ้าหนึ่ง พระธรรมหนึ่ง พระสงฆ์หนึ่ง ท่านผู้สอนให้ประชาชนประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ตามพระวินัยที่เรียกว่าพระพุทธศาสนา ชื่อพระพุทธเจ้า พระธรรมวินัยที่เป็นคำสั่งสอนของท่าน ชื่อพระธรรม หมู่ชนได้ฟังคำสั่งสอนของท่านและปฏิบัติชอบตามพระวินัย ชื่อพระสงฆ์ จตุกา คือหมวด 3
สี่
หมวด 4 จตุกา คือหมวด 4 ก็คือธรรมเป็นเครื่องเจริญสี่อย่าง สัปปุริโส ปสังเสวะ คบท่านผู้ประพฤติชอบด้วยกายวาจาใจ ที่เรียกว่าสัตบุรุษ สัทธัมมัสสวนะ ฟังคำสั่งสอนของท่านโดยเคารพ โยนิโสมนสิการะ ตริตรองให้รู้จักสิ่งที่ดีและชั่วโดยอุบายที่ชอบ ธรรมานุธรรมปฏิปัตติ ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมซึ่งได้ต้องเห็นแล้ว ปัญจกา คือหมวด 5 อริยะ อนันจริยกรรม
อนันต์
อนันจ
อนันตะ
อนันตริย
กรรม
กรรมห้า
หนึ่ง ว่าไป
หนึ่ง มาตุฆา ฆ่ามารดา ปิตุฆา ฆ่าบิดา อรหันตฆา ฆ่าพระอรหันต์ โลหิตุปบาท ทำร้ายพระพุทธเจ้า จนถึงยัง